ต้นสังกัดหวังเฮ่อตี้ใช้กฎหมายจัดการชาวเน็ตปล่อยเฟคนิวส์ใส่ร้ายเสียหาย บ่อยครั้งที่หวังเฮ่อตี้หรือดีแลน หวัง พระเอกดาวรุ่งจากแดนมังกรที่โด่งดังจากบทต้าหมิงซื่อในซีรีส์จีนเรื่อง Mirror Guiding รักใสๆหัวใจสี่ดวง เวอร์ชั่นจีน โดนข่าวดราม่า ข่าวลือมั่วๆ ทำลายชื่อเสียง ทำให้ล่าสุดต้นสังกัดของหวังเฮ่อตี้ได้ออกมาประกาศใช้กฎหมายจัดการผู้ที่เผยแพร่ข้อมูลและภาพต่างที่เป็นเท็จเพื่อทำลายชื่อเสียงของนักแสดงในสังกัด โดยสรุปคร่าวๆดังนี้ เมื่อเร็วๆนี้ทางบริษัทของเราได้พบว่าในแพลตฟอร์มเครือข่ายหลักมีผู้ใช้งานบางรายแพร่กระจายคำดูถูกและคำพูดที่เป็นเท็จต่อหวังเฮ่อตี้ศิลปินของเรา และสร้างภาพที่ดูหมิ่นใส่ร้ายศิลปินอย่างจงใจ มีบทสนทนา บทความที่เป็นเท็จและรูปภาพดูถูกที่เกี่ยวข้องนั้นถูกเผยแพร่ออกไป ยิ่งทำให้เกิดความคิดเห็นที่มุ่งร้ายต่อหวังเฮ่อตี้ในวงกว้าง ละเมิดสิทธิและทำให้หวังเฮ่อตี้เสียชื่อเสียงอย่างร้ายแรง และส่งผลกระทบต่องานและชีวิตของหวังเฮ่อตี้เป็นอย่างมาก ตามบทบัญญัติที่เกี่ยวข้องประมวลกฎหมายแพ่งของสาธารณประเทศจีน บุคคลที่เป็นพลเรือนและองค์กรหรือบุคคลใดๆ จะต้องไม่ละเมิดสิทธิในชื่อเสียงของผู้คนด้วยการดูหมิ่นหรือใส่ร้าย มิฉะนั้นจะต้องรับผิดชอบและยอมรับผลในการกระทำนั้น เพื่อกำจัดข่าวลือและกอบกู้ชื่อเสียง ขอโทษและชดเชยความรับผิดทางแพ่งสำหรับการเสื่อมเสียนี้ ตามบทบัญญัติที่เกี่ยวข้องของกฎหมายอาญาของรัฐประชาชนจีนและกฎหมายอื่นๆ และการตีความของศาล ผู้ที่สร้างข้อเท็จจริงและใส่ร้ายผู้อื่นผ่านเครือข่ายข้อมูล หากสถานการณ์ร้ายแรงจะต้องรับผิดชอบทางอาญาตามกฎหมาย เพื่อปกป้องสิทธิอันชอบธรรมและผลประโยชน์ของหวังเฮ่อตี้